ใช่ไหม ฮัลโหล ได้ยินไหม ได้ยินไหม มีใครอยู่เปล่า <laughs> โยสวัสดีครับผมนะครับ วันนี้นะครับกลับมาอยู่ผมอีกครั้งนะครับ Ben Bizzy วู้เทเบน Trap Star จาก Digital Love Baby ขออนุญาตนะครับทุกคนขอพักจากเกมโปเกมอน Unite ก่อนนะครับผมวันนี้ผมขอเปลี่ยนเกมมาเล่นเกมนี้นะครับ เกมที่ชื่อว่า Naruto to Boruto Shinobi Striker <laughs> พูดเร็วไปปะเอาอีกรอบไหม Naruto to Boruto Shinobi Striker Naruto Shinobi Striker <laughs> เออเอาเป็นว่านะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Naruto to Boruto Shinobi Striker โอ้ขอเสียงปรบมือหนึ่งทีครับทุกคน let's go ต้องบอกกันว่าผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเกมนี้นะครับ ไม่เคยเล่นนะครับผมแต่ก็รู้แหละว่ามันคือนารูโตะส่วนตัวต้องบอกก่อนว่าผมเป็นแฟนคลับนารูโตะแบบว่า crazy มากนะครับแบบว่าบ้าบ้าบอมาก คือเคยมีครั้งหนึ่งนะครับผมฟิกแล้วก็นีโน่นัดกันไปทำเพลงที่สตูนะครับตอนกลางคืนประมาณตีหนึ่งตีสองอะประมาณนั้นอะเพราะเราว่างแต่ตอนกลางคืนเนี่ยนึกออกว่าต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเองแล้วเหมือนเราก็ไปนัดไปเจอที่สตูโน่อะไอโน่ก็อุตส่าห์หาเวลามาทำเพลงให้นะครับผมจากการแบบรับงานมาทั้งวันอะเรื่องนี้ก็มาสักสองสามปีนะผมไปถึงแล้วก็ทีเนี้ยเหมือนฟิกมันพูดว่าเฮ้ยเบนตอนจบอะที่นารูโตะกับซาสึเกะสู้กันอะแขนมันไม่ขาดเว้ยไอเราคือแบบได้ยินก็งิดในใจว่าแบบเฮ้ยไม่ใช่ดิแขนมันขาดใช่ไหมตอนนี้มันแบบว่ามันเป็นแบบกระสุนวงจักรกับพันปักษาชนกันแล้วก็ภาพก็เป็นแฟลชออกมาแล้วก็เป็นแบบว่าแขนด้วนสองข้างแล้วก็เป็นคราบเลือดที่เหมือนเป็นคราบเลือดที่เป็นมือจับกันเนอะป่ะให้เราให้คนคิดไปเองตามจริงคือแขนมันขาดแล้วทีเนี้ยเหมือนว่าแบบว่าฟิงบอกว่าแขนไม่ขาดทีเนี้ยผมกับฟิงก็เลยแบบว่าเลือดมันร้อนนะครับตอนนั้นวัยวัยรุ่นนะเลือดมันร้อนก็เลยแบบเฮ้ยผมก็เถียงมันแขนขาดพี่ก็บอกแขนไม่ขาดแขนขาดแขนไม่ขาดแขนไม่ขาดเถียงกันอย่างนี้ครับแล้วก็ไปเปิดมังงะดูกันเปิดมังงะเสร็จปุ๊บก็ไม่จบก็มานั่งดูอนิเมะกันอีกทั้งตอนตอนแรกว่าจะเปิดแค่ฉากสั้นๆฉากเดียวกันว่านั่งดูอนิเมะตอนจบไปประมาณ สามสี่ ตอนดูแล้วก็แบบโว้รู้ตัวอีกทีผมกับฟิงนั่งเถียงกันประมาณสามชั่วโมงครับหันไปเจอนีโน่นอนหลับไปแล้ววันนั้นไม่ได้ทำเพลงครับเสียเวลาทั้งคืน <laughs> เถียงกันเรื่องนารูโตะทั้งคืนนะครับวันนั้นก็เป็นว่าผมเคยเล่น Naruto Storm สี่นะถ้าเป็นเกมพูดถึงเกมยังไม่เคยเล่น Shinobi Striker นะครับมีแว่วๆว่าแบบว่าเขาบอกว่าเออมันเป็นเกมแบบว่าออนไลน์นิดนึงนะไม่ไม่ไม่ค่อยแบบว่าเน้นการเล่นออฟไลน์ค่อนข้างจะเป็นเกมแบบว่าเน้นออนไลน์นะครับผมไม่เสียเวลาพูดพร่ำทำเพลงครับเดี๋ยววันนี้เราไปดูกันเลยว่าเส้นทางการเป็นโฮคาเงะของผมอ่ะมันจะเริ่มต้นวันนี้หรือเปล่า Let's go โหลดนานจังวะ โอ้มาแล้วครับ การสอบจูนินเหรอเฮ้ยเฟี้ยวอยู่นะเฟี้ยวอยู่นะ
I'm gonna do it! I'll aim to win!
เอ้ยอันนี้มันทีมร่างโตเอ้ยแต่กราฟิกแปลกๆนะแบบไม่เป็นเหมือนที่คิดไว้อะ ยินดีต้อนรับนี่ไงสอนอ๋อมันจะสอนเราเล่นก่อนนะครับผม คือคือคือเราไม่สามารถสร้างตัวได้หรอทำไมคนอื่นเขาเหมือนเล่นแล้วเขาสร้างตัวได้อะหรือว่ายังไม่ถึงเวลาหรือเปล่า กดแป๊บนึงนะครับ กดสี่เหลี่ยมคือตีใกล้ กดอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย กด กดสามเหลี่ยมคือตีแรงเหรอ แบบ strong attack อุ้ยอุ้ยอุ้ยเพนเพน อุ้ยอุ้ยอุ้ยทำไมมันทำไม อุ้ยอุ้ยทำไมผมทำอะไรใครไม่ได้เลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วก็คาถาแรกคือกดอ่ะ อุ้ยกระสุนวงอ๋อกระสุนวงจากปุ่มนี้ แล้วคาถาที่สองคืออะไรอ้าวเพนตายแล้วเหรอ อ๋อถ้ากดปุ่มนี้มันจะเป็นช่วยเล็ง เฮ้ย โอ้โหกระสุนวงจากธาตุลมปะโอ้ กระสุน งง
That was fun.
เฮ้ยเมื่อกี้หนุกมากเลย <laughs> กูคนหนึ่งก็ไม่สนุกงงชิบหายเกิดอะไรขึ้น <laughs> คุณผ่านเรียบร้อยแล้วตอนนี้คุณแบบได้สะ you proven your worth ตอนนี้คุณได้พิสูจน์ตัวเองแล้วยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของนินจาถึงเวลาฝึกฝนกับเพื่อนของคุณอะไรแล้วตั้งเป้าให้เป็นสุดยอดนินจากันเถอะสิ่งแรกที่คุณต้องทำคือทำการลงทะเบียนก่อน ต้องใช้บัตรประชาชนไหมเนี่ย <laughs> ตอนเด็กๆสมัยผมเล่นเกมออนไลน์นะครับเป็นยุคที่แบบว่าถ้าอายุไม่ถึงสิบแปดตัวละครจะต้องเด้งออกจากเซิร์ฟเวอร์หลังหลังหลังสี่ทุ่มนะครับผมอุ้ยนี่ไงมาแล้วมีหมู่บ้านให้เลือกอุ้ยมีห้าหมู่บ้านเลยเหรออันนี้หมู่บ้านโคโนฮะอันนี้หมู่บ้านซึนะใช่ไหมอันนี้หมู่บ้านอันนี้หมู่บ้านอันนี้คืออะไรคิริงาคุเระใช่ป่ะอันนี้คือโอโตะใช่ป่ะโอโตะไม่ใช่เดี๋ยวนี้คือหมู่บ้านหินนะผมจำชื่อไม่ได้หรืออันไหนอันไหนคือคิริงาคุเระหรืออันนี้คืออะไรอันนี้คือหมู่บ้านที่มีคิลเลอร์บีป่ะที่เป็นตัวแรปแรปอะโอ้ยเชี่ยเฟี้ยวว่ะเราสามารถสร้างได้เองด้วยเล่นหมู่บ้านอะไรดีอะแต่ผมชอบคิลเลอร์บีมากเลยนะเออผมเล่นหมู่บ้านคิลเลอร์บีดีกว่าโอ้ไปเลือกผู้ชายผู้หญิงได้ด้วยมันจะมีผลหรือเปล่าอะถ้าเราเลือกตัวละครแบบแต่ละหมู่บ้านเพราะแต่ละหมู่บ้านมันเหมือนมันจะให้แบบว่าหมู่บ้านนี้ถนัดธาตุไฟถ้าผมเลือกหมู่บ้านอื่นแล้วผมจะเป็นแบบเผ่าแบบว่าเผ่าอุจิวะเผ่าฮิวงะได้ไหมอะถ้าเป็นอย่างนั้นก็โกงจัดเลยนะถ้าแบบว่ามันเพราะมันอยู่ที่โคโนฮะหมดเลยอะอ๋อนี่คือเลือกประเภทตัวละครอ๋อนี่คือ body type นะครับเลือกให้เหมือนผมดีกว่าก้างๆผอมๆโยงๆผอมๆหน้าแบบนี้นะหน้าเหมือนผมผอมๆโยงๆทรงผมอุ้ยนี่ทรงนารูโตะเหรอทรงกาละเอ้ยหลายทรงนะผมมีทรงชิกามารุด้วยผมเอาโอ้นี่ทรงไอ้นั่นนี่ทรงไอ้คนอ้วนๆอะโจจิเออ <laughs> ทำไมไปบูลลี่เขาอะเป็นนี่ซาสึเกะตอนโตอะไม่มีทรงไหนที่แบบดู original เป็นของตัวเองมากกว่านี้เลยเหรอครับอันนี้เหมือนทรงผมของผมสุดละเดี๋ยวค่อยไปเลือกสีอันทีหลังนะครับมาเราเลือกคิ้วกันผมเริ่มรู้สึกเหมือนเล่น The Sims เนี่ยไม่ใช่นารูโตะละ เอาละครับมาผมก็สร้างตัวละครเสร็จแล้วนะทรงก็จะเป็นประมาณนี้นะตอนแรกว่าจะเลือกหัวทองให้เหมือนปัจจุบันแต่คิดว่าเทพเบนมันก็ต้องหัวแดงไม่ใช่หัวทองนะหากร่างที่ถูกต้องก็เลยเลือกเป็นผมแดงอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ผมก็เลือกสัญลักษณ์หน้าแบบว่าแก้มันเดียวกันที่แบบว่าคิบะมีนะครับผมที่ตระกูลคิบะมีเพราะผมเอาจริงก็รู้สึกว่ามันเท่ดีนะก็เลยเลือกมาอย่างนี้นะชื่อตัวละครก็ตั้งเรียบร้อยมาครับเราไปท่องโลกนารูโตะกันเลยดีกว่า let's go มาแล้ว อู้ อู้ yes sir อุ้ยโคตร drip โคตรเฟี้ยวอ่ะ โอ้โคตรเท่อะ
Oh, hey there.
อันนี้โอ้โคโนฮามารุร่างโตนะครับในเรื่องโบรูโตะนี่เอง
Ninja World League Tournament.
อ๋อเขามาเขามารับน้องมารับน้องว่าเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในดินแดนที่เรียกว่า Ninja World Tournament นะ ฉันมีหน้าที่จะสอนนายเอง ฉันชื่อโคโนฮามารุซารุโทบินะครับผม อ๋อคนนี้คือเป็นตัวละครที่น่ามาสอนเรานะเขาไม่ได้ให้คาคาชิมาสอนเหรอ หรือเพราะมันเป็นมีโบรูโตะแล้วก็เลยให้โคโนฮามารุมาสอนประมาณนั้นหรือเปล่า ใครที่ยังไม่ได้ดูโบรูโตะลองไปดูได้นะครับ แต่ว่าเตรียมใจก่อนไปดูนิดนึงนะ มันแบบว่าถ้าไม่ชอบก็จะเกลียดไปเลยนะครับเรื่องนี้ ตอนนี้มันบอกให้เราไปที่เอออ๋อไปหาไปหาที่ห้องทำงานของโฮคาเงะนะครับผม อ๋อตอนนี้มีอีเวนต์แจกมีอีเวนต์นางานนางาโตะอ๋อคือเป็นตัวซื้อใช่ไหมอันนี้คือชิกามารุนารานะครับเวอร์ชันโต ผมยังไม่รู้เลยว่าอะไรคืออะไรอ๋อนารูโตะอ๋อคือต้องเวลสามสิบก่อนถึงจะมาตรงนี้ได้ แล้วผมต้องไปตรงไหนอ๋อผมต้องไปตรงนู้นนะโหวิ่งเลยไม่ได้ดูทางเลยกูทำไมไม่มีคนเลยอะไหนว่ามันออนไลน์ไงมาเจอคาคาชินะครับผมหรือเราอาจจะต้องเรียนให้เสร็จก่อนปะแล้วมันถึงจะพาเราไปแบบเล่นกับคนอื่นได้ คือมันมีกองวิทยาศาสตร์แล้วนะครับนี่คือเป็นหมู่บ้านโคโนฮางาคุเระเวอร์ชันปัจจุบันก็คือจะมีเขาเรียกว่ามีกองวิทยาศาสตร์เริ่มนอกจากคาถานินจาตอนนี้ก็จะมีเรื่องแบบเทคโนโลยีเข้ามาเกี่ยวแล้วด้วยนะครับในเรื่อง อันนี้ก็คือมันจะอ้างว่าตอนนี้กองวิทยาศาสตร์ของมันสามารถผลิตระบบ virtual system ก็คือระบบ วี อาร์ เนี่ยแหละซึ่งสามารถจำลองสถานการณ์ต่างๆเช่นสถานการณ์จิ้งจอกเก้าหางอะไรแบบนี้ให้ผู้เล่นเข้าไปสามารถทำภารกิจได้ก็คืออ๋อคือที่ว่าคนนู้นคนนี้แบบทำ quest สู้นู่นสู้นี้ก็คือมันเป็นแบบว่าทำ quest สู้กับระบบ วี อาร์ ใช่ไหมไม่ได้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงอ๋อคือมันจะอ้างเรื่องเป็นแบบนั้นเหรอเออก็ถือว่าผูกเรื่องได้ดีนะอ่ะเราลองไป solo mission กันนะครับไป training กันก่อน basic training กันไป let's go ผมอยากสู้กับคนแล้วอะผมอยากรู้มันจะยากแค่ไหนกันเชียวปะโถเรียบร้อยครับมาเราฝึกพื้นฐานกันครบเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจะลองไปบวกกับคนดูนะว่าผมว่าสามารถบวกกับคนได้แล้วหรือเปล่า <laughs> แค่นึกก็มึนหัว อ๋อคือตอนนี้เราสามารถเริ่มรับภารกิจได้แล้วนะครับเพราะเราเรียนพื้นฐาน basic ของเกมเรียบร้อยแล้วกับคาคาชินะอ๋อตอนนี้มีภารกิจใหม่ที่ทำได้คือการฝึกพิเศษกับคาคาชิด้วยว้าวเกมเนื้อเรื่องมันเยอะมากเลยนะแต่ผมอยากออนไลน์ทำไมผมแบบไม่สามารถออนไลน์กับคนได้ผมไม่เข้าใจมาครับตอนนี้เราก็เข้าออนไลน์ได้แล้วนะครับผมคนก็ไม่ค่อยเยอะมากนะแต่ว่าทุกคนดู drip ไปหมดเลยผมต้องไปตรงไหนผมอยากบวกกับคนอะอยากสู้กับคนอะทำไมทุกคนมีชุดรุ่นสี่หมดเลยอะทำไมผมไม่มีอะ ตัวต่อไปคืออะไรบ้านโฮคังเงะเหรอ อ๋อนี่ไง มาครับตอนนี้เรากำลังจะดวลกับผู้เล่นนะครับผมเป็นการดวลกับผู้เล่นใหม่เหมือนกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะเรารอห้องนะครับผมให้เขาหาห้องให้เราเจอนะครับเอาละครับผมตอนนี้เราก็ได้ห้องแข่งกันแล้วนะครับผมเนี่ยมันขึ้นแล้วมันนับถอยหลังละเจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปศึกแรกก้าวแรกสู่การเป็นโห คาเกะ โห คาเกะ โห คาเกะ <laughs> น่ากระทืบอ่ะผมพูดเมื่อกี้ <laughs> วัยรุ่นไทยน่าอยากจัดชุดใหญ่ให้ผมอยู่นะถ้าพูดกลางแบบว่าผิดกลุ่มแบบนี้เดินไปหน้ากลุ่มวัยรุ่นอย่างเงี้ยแล้วแบบโหคาเกะ เอาละครับ เราต้องปกป้องบอสของเราแต่ใครคือบอสของเรา ทำไมเขามีตัวละครกันหมดเลย เอ้ยผมลืม โอ้ยผมไม่รู้เลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ <laughs> ผมลืมปุ่มไปหมดแล้วอ่ะ โอ้ยนี่ไง มาละมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่ เฮ้อฮึ ไม่ใช่ไม่ใช่ฝีมือผมเลยเรียบร้อยครับผม เอ้ยมันอยู่ไหนอะ มัน เอ้ยทำไมผมตีใครไม่โดนเลย เอ้ยเอ้ยนี่โดนละโดนละ อืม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  ซาลุต โอ้คาถาอะไรเนี่ย อืมเรียบร้อยครับผม เค โอ ไปหนึ่งคิวไปหนึ่งเมื่อกี้ อืม คือผมตายเหรอ <laughs> ผมสู้จนลืมดูเลือดนะทุกคน ไป มาครับมาครับ คือเราดูเลือดตรงไหนวะเกมเนี้ย ถามจริง มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนเพื่อนมันอยู่ไหนอ๋อมันอยู่นี่ <laughs> โอ้โห เอาครับเอาละครับ ฮึฮึฮึ อืมนี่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  อืม อืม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 เรียบร้อยครับ โอ้มันจะตายแล้วนะตัวนั้นมันจะตายแล้วมันหนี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  อู้เรียบร้อยครับ เค โอ เรียบร้อยอู้หู อันนี้กบเราปะ อันนี้ อ๋อนี่คือกบทีมเรานะครับ อุ้ยอุ้ย นี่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  let's go อุ้ย ผมแบบไม่ค่อยชินกับการเล่นเกมแบบแนวนี้เท่าไหร่นะครับมันจะมึนๆปวดหัวนิดนึง อืมอ๋อ อ๋อกามาบุนตะคือเป็นเพื่อนเราใช่ไหม อ่าเราก็ลุมกับเพื่อนครับ เอ้ย อู้ เฮ้ยมาหนีออกมา เฮ้ยผมตายปะ เฮ้ย อ๋อเราสามารถเลือก เลือกประเภทแบบว่าเซตคาถาให้เราเอาผมไม่ได้เซตคาถาเอาเข้าก็เล่นตั้งนานไม่รู้เลยว่าเนี่ยว่ามันเปลี่ยนคาถาไฟคาถาอะไรได้ตรงนี้โอ้
Three, two, one. Battle complete!
อ่ะฮะ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> เฮ้ยแต่ผมคิวไปสองนะแล้วแต่ทีมผมชนะหรองงว่ะชนะแบบงงๆเกิดอะไรขึ้นยังไม่รู้ตัวเลยอะโอ้ งงเกิดอะไรขึ้นนะครับมันต้องมีวิธีที่แบบว่าผมสามารถแบบ edit ท่าอะไรแบบตัวเองได้ดิมันคือตรงนี้หรือเปล่าลงเตรียมหรือเปล่ายังไม่เปิดนะเข้าไม่ได้เกมมันจบเร็วมากเลยนะในตาหนึ่งทำไมผมแหลกในนี้ผมก็ไม่รู้มาครับเดี๋ยวเราไปหาโฮคังเงะอีกสักรอบนึงนะครับไปขอภารกิจกับนารูโตะเพิ่มอีกสักอันโอ้ยเท่จังเลยคนเนี้ย <laughs> โฮคังเงะคนนี้หกสิบเก้าเออไอเดียเขาดีนะไม่มีคนไทยเลยทุกคนผมไม่เห็นชื่อคนไหนที่ดูเหมือนทรงเป็นคนไทยเลยแล้วก็เหมือนมีผมคนเดียวที่ชุดแบบเด๋อสุดอะเอ้ยคนนี้ก็เด๋อเหมือนกันชุดคนนี้ก็เด๋อเหมือนกันเทียโก้เนี่ยนะนับถอยหลังกันห้าสี่สามสองหนึ่ง let's go
Don't fall behind. Okay, let's start.
<laughs> ผมเป็นคนเดียวที่ไม่มี skin นะทุกคนมาครับ เราตามเพื่อนคนนี้ไปนะครับ โอ้ยโดนกระสุนวงจักร อ๋อนี่ไงเลือดลดไปแล้วครึ่งหนึ่งนะครับ โอ้โหคาถาโอ้ยผมวิ่งติดวิ่งติดเขินวะ อู้นี่ สู้ ตายแล้วครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับงงว่าเกิดอะไรขึ้นเรามาเปลี่ยนคาถานะครับเป็นสายโจมตีดูบ้างนะครับผมอ๋อนี่คือสายโจมตีมันก็จะเป็นคาถาลมก็คือจะวาร์ปไปวาร์ปมาอย่างนี้ได้ว่างั้นเถอะ มาแล้วครับมามามาแจมกับเพื่อนหน่อย เอ้ย เรียบร้อยครับหนึ่งคิวครับผม นี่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 อุ้ยอูคิวอีกคนแล้วอูเอาแล้วผมเอาเรื่องแล้วผมเอาเรื่องแล้วมันมาแล้วผมมาแล้วผมบอกเลย นี่นี่ นี่คิวอีกคนแล้ว
นี่คิวอีกคนแล้ว
โอ้ let's go แก้แก้แค้นหน่อยไอเนี่ยมันเอาผมตอนแรกเนี่ยแก้แค้นมันหน่อยนี่นี่นี่ โอ้ ไอเอา นี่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 จะใช้โอ้คิวอีกแล้วเอาไม่คิวอ่ะคิดไปเองคิดไปเอง นี่นี่ นี่นี่นี่เรียบร้อยอีกคิว let's go นี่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 กูสายฟรีเว้ยในตอนนี้นี่นี่คิวอีกคนแล้วครับโอ้โห let's go let's go โอ้ใช้กระสุนวงจักรใส่ผมอะ เราปาดาวกระจายแบบสแปมนะโอ้ยสู้ไม่ไหวครับมันลุมมันลุม คือถ้าไม่ใช้โจนินระดับสองคนก็คงเอาผมไม่ลงนะครับผมเพราะตอนนี้ผมเอาจริงจัดผมพูดเลยเรามาลองเล่นสายตีไกลดูบ้างไหมมาเล่นสายคาถาเพลิงระยะไกลนะครับผมมันว่ะ <laughs> แต่ผมก็ไม่ไม่รู้เรื่องนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นแบบที่ถูกต้องอะนะ เอ้ยนี่ยิงให้เพื่อนยิงให้เพื่อน นี่อู อ๋อพอเรามายืนนี้อ๋อเรียบร้อยครับผมอ๋อคือมันต้องมายืนบนนี้ด้วยใช่ไหมเหมือนเป็นงานเก็บฐานนะครับอันนี้ผมเข้าใจถูกหรือเปล่า หรือมันต้องกดปุ่มอะไรหรือเปล่าไม่รู้อะผมไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ นี่เราสายซับนะครับ นี่นี่ นี่ ลุมกับเพื่อนนะครับ นี่ นี่เรียบร้อยครับคิว นี่ โอ้มันใช้คาถาหินเลยนะ นี่เรียบร้อยครับอีกคิวหนึ่งครับผมโอ้แต่คาถาเพลิงไม่ค่อยมันเลยว่ะเออพูดจริงคาถาเพลิงแม่งโคตรไม่มันเลยเขาไปไหนกันหมดแล้ววะอ๋อเขาไปอยู่นู่นกันนะครับ มาครับผมก็ไม่รู้ทำอะไรเหมือนกัน นี่ อืม อุ้ยมันยิงคาถาเพลิงใส่ผม อืมยิงคืนครับยิงคืนยิงคืน อืมเรียบร้อย นี่โอ้ เกิดอะไรขึ้นนะผมเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น อ๋อนี่ไงเราเห็น อู้เรียบร้อยครับอีกคิวหนึ่ง อู้ผมนี่แบบ โอ้โหยิงพลาดว่ะยิงพลาด เอาตัวนี้ว่ะเลือดน้อยเลือดน้อย พ่นไฟใส่มัน อู้เรียบร้อยอีกคิวหนึ่งนะครับโอ้คาถาเพลิงคาถาเพลิง หรือจริงๆอืมนี่ อ้าวหายไปไหนแล้ววะหายไปไหนแล้วอ๋ออยู่นี่ นี่ อ้าวครับผมได้คิวเหรอครับผมปาดาวกระจายใส่นะครับ นี่เรียบร้อยครับอีกเอาช่วยเพื่อนอีกคิวหนึ่งช่วยเพื่อนอีกคิวหนึ่ง อุ้ยถ้าไม่ถ้าไม่อ๋อชนะเหรอครับโอ้โห yes yes งงจัดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นอะแต่ว่าผมก็ โอ้โห นี่ขนาดงงผมเหมือนคิวไปสิบสองเลยปะนี่ขนาดเพิ่งเล่นนะเนี่ยเดี๋ยวผมขอจบวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็ยังไม่รู้นะว่าอนาคตผมจะกลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งเมื่อไหร่นะครับผมก็แบบว่าลองลองดูนะในฐานะที่ผมก็เป็นแฟนคลับนารูโตะนะครับผมมาลองเล่นเกมนี้ก็เอาจริงคือมีความงงเยอะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับผมคงต้องไปศึกษาจากยูทูบเบอร์ต่างๆนั้นนะฮะอีกเยอะครับว่าให้เข้าใจว่าเกมนี้ระบบมันเป็นยังไงเนื้อหาเป็นยังไงนะครับเผื่อว่าครั้งหน้าถ้าผมมาเล่นก็หวังว่าจะมีความรู้เยอะมากกว่านี้นะครับผมครั้งนี้ก็คือเล่นก็แบบงงๆอะครับก็ขอโทษทุกคนด้วยครับที่เข้ามาดูแล้วรู้สึกว่าแบบว่าเกิดอะไรขึ้นก็ผมก็งงด้วยเหมือนกันนะก็แบบว่าขออภัยในนาที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วก็มีโอกาสหน้านะครับเราจะกลับมาเล่นเกมนี้อีกนะครับผมอย่าลืมนะครับผมว่าคลิปใหม่มาทุกวันอังคารและวันศุกร์เท่านั้นนะจ๊ะในตอนนี้ใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกด subscribe ที่ channel Ben Bizzy ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดเออกดอะไรกันกดไลค์เพจ Facebook นะครับผม Ben Bizzy เช่นกันนะครับ follow Instagram ที่ แอท เทพเบน นะครับผมสุดท้ายนี้ follow ช่อง Twitch ผมด้วยนะครับ twitch dot tv slash เทพเบนซ่านะจ๊ะขอบคุณทุกคนที่มาดูวันนี้นะครับผมผมต้องมีคำคมตอนจบอีกแล้วใช่ไหมอะผมไม่รู้ว่าผมจะพูดว่าอะไรดีอะ <laughs> ผมไม่ได้เตรียมครับผมทำงานมาทั้งวันวันนี้แล้วก็มานั่งเล่นนี้ต่อนะครับเอาเป็นว่าขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโรคโควิดนะครับผมขอใช้อันเดิมก็แล้วกันว่าโควิดระวังไว้ด้วยนะครับเจอโคตัวรับรองเจ็บแน่นอนนะ <laughs>